CaptainCards สวัสดีครับพี่นุ๊กครับผม
เฮเดนครับผม
ครับวันนี้เราอยู่กับ Battle of Talingchan ครับ
ใช่แล้
ครับผมยังไงครับพี่เอสเอา
ว
deck อะไรมาฝากกัน
วันนี้ผมเอาของจากบล็อกใหม่มาครับผมก็คือ deck เปรตครับผม ฮีโร่ของเราวีรบุรุษเปรตกับเด็กเปรต
ครับไม่แน่ใจว่าเอ๊ะ YouTube
มันเป็นคำ
มันจะเหลืองไหมนะ
มัน เปรถ
ครับคุณผีแล้วกันเรียกว่าคุณผี
คุณผีโอเคครับ
คุณผีตัวสูง
คุณผีตัวสูงแขนยาวไททันโอเคโอเค
ไททัน โอเควันนี้เรามากับ deck ปื๊ดเด็กไททันนะครับ กับพี่นุกนี่พี่นุกเอา
โอ้เหมือนเดิมเลยซันนี่
สามพี่น้องสามเพื่อน กับซันนี่ผู้บวกพลังให้กับกุยฮอนนายมาเล่น
ครับผมแล้วก็การต่อสู้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านี่เด็กพีเอสก็หูยังไม่คล่องเหมือนกันแต่ว่าได้อยู่
ครับ
เดี๋ยวเรามาตัดสินก่อนดีกว่าครับว่าใครจะได้เริ่มก่อนเริ่มหลัง
ครับ ครับ
ให้พี่นุกเลือกบ้างครับผม
เอาหน้าปิกาจูครับนี่
หน้าไปกระจูถอย
จะพื้นเมื่อพี่นุกเริ่มก่อนเลย
โอเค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 เกมนี้ก็คุยกันได้
ครับผมจั่วห้า
5 ใบ
อันไหนไม่ใช้ยัดใส่ใต้กองยัดใส่ใต้กองแล้วจั่วตามที่ยัดเข้าไปครับพี่นุกมูหนึ่งใบ
โอ้โห เนี่ยเปลี่ยน2ใบแล้วกันครับผม
ได้เลย
จั่วมา2ใบครับโอ้โห
เริ่มเกม
เชิญเลยครับ
ครับผมเริ่มเกมจั่วก็เทิร์นชึบพี่นุกผ่านเลยครับ
อย่างนี้อีกแล้ว เข้าเลยผมจั่วการ์ด1ใบโอ้โหสบายใจแล้ว
เปิดหน้าให้ต่อยเลย
ได้ถ้างั้นผมขอ1เลือดก่อนแล้วกัน
ได้มา
ผมขอลงเทวดาแบงค์ลงไปที่อวตารเลยครับผม
ครับผม
อวตารโซนอุ้ยลืมจ่ายคอร์ส
<laughs> อะไร
อุ้ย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 โอ้เลยครับผมทิ้งเป็นเจ้ากล้าดียังไงครับผม
อะไร โอเค ว้าว
เยอะมากๆแล้วก็1เลือดเลยแล้วกัน battle ครับผมตีใส่เลือดเลย
ครับ โอ้ยไม่นะหลวงพ่อ
แล้วก็ผ่านเธอเลยครับ
ครับผมเข้า turn ครับผมจั่วหนึ่งครับผมจากเอฟเฟกต์ของ life จั่วหนึ่งหนึ่งครับลูกใช้เวทก่อน ความเจริญ
โอ้โหเชิญเลยครับ
ครับผมจั่วการ์ดสองใบครับ
อยากได้จากความเจริญชัยบ้าง
ได้เวลาประกาศสงคราม
ใช่หรอ
ใจ พี่นุกจ่าย3 gem ครับผมทิ้งไอ้ดำลงไป พี่นายมาแล้ว
อ่าฮะ
ครับผมพี่นายครับผมจุติ
ไป เรียกเพื่อนมา
ครับผมได้พี่กุยจากในกองแสดงให้ฝั่งตรงข้ามดูแล้วนำขึ้นมือ
ครับผม
ชึบชึบไปกันต่อ จ่าย2 gem ครับผมจากพี่กุยไล่พี่กุยลงมา ครับผมจะได้ฮอน จากในกอง
ครบแก๊ง
เอาขึ้นมือครับ
ครับผม มีความเจริญแล้วมันเก่งๆจริง
อ่ะนี่เลย
ไม่สวยแล้ว
ไม่สวยแล้ว พี่นุ๊กลง เด็กไม่ชอบแมลงสาบหนึ่งใบครับผม
โอ้โห ครับผม
เติมพลังด้วยทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมายครับผม
4 โอ้โห
พี่ขอแน่นๆเลยแล้วกันสองเด็กไม่ชอบแมลงสาบ
แย่แล้วอันนี้แย่จริง
เอาเลยครับเด็กไม่ชอบแมลงสาบตีเทวดาแบงค์4 ตี 4ตายคู่
ผมใช้นี่แล้วกันครับผมเจ้ากล้าดียังไง
โอ้ย โดนส่งลงนรกไป
เอ้ยลด damage หน่อยลด damage หน่อย
ครับผมที่อย่างนี้ถ้างั้นเท่ากับว่าพี่เอสจะตีนุกไม่ได้แล้วแต่ว่าพี่นุกตี life 2ก็เท่านั้นนะ
ยังไงดียังไงดี
สามัคคีครับผม
ครับผม
ส่งพลังให้เด็กไม่ชอบแมลงสาบครับผมตอนนี้กุยเป็นมนุษย์เป็น3อันนี้มี4บวกกันเป็น7โจมตีเลย7
ไปครับผมเทวดาแบงค์ <laughs> ลงสวรรค์ลงนรก
ครับผมแล้วก็ตีเข้า life 1ทีครับ
หนึ่งทีครับ
ผ่านเลย
เข้า turn ผมจั่วการ์ดหนึ่งใบครับผม
ครับผม
แล้วก็จั่วจากเลือดอีกหนึ่งใบ
ได้เลย
ปั๊บให้โอ้โหนี่มันอะไรกันนี่อะไรกันนี่อะไรกันนั่นช็อตนี้นี่ยากเลยครับตัวใหญ่กันเบลเลอร์ตัวเบลเลอร์กันใหญ่ผมทิ้งกัญญาแม่บุญลือ
ครับ ครับ
สอง gem ครับผมเพื่อเป็นค่าคอนให้ลงให้เจ้าเทวดาแบงค์ไปหมดเลยเทวดาแบงค์เนี่ยแล้วก็ battle เลยครับโอ้อ่อนแอมากตานี้ผมตีใส่คุณนายแล้วกัน
โอ้ย โอ้
ใส่คุณนาย
นายโดนทำลายลงนรกครับ
แล้วก็ผ่าน turn เลยครับ
ได้เลยครับเข้าโทนมือ4ใบโจการ์ด1ใบชึบชึบ
แย่ครับช็อตนี้
ความเจริญ
นี่แน่ไม่ใช้ไม่ให้จั่วแล้ว
อ๋อไม่ใช้ไม่ใช้ได้ได้ได้
โมโหมาก
ได้ได้ได้
เพราะไม่งั้นมือผมไม่ลดแน่เลยจากว่า
<laughs> ครับผมจ่าย2ครับผมนิ้งกุยไป ได้ฮอนครับได้นายออกมาจากกอง
อย่านะอย่านะอย่าตีเยอะนะ
เฮ้ยยังไงพี่เอสไม่ตายเธอนี้หรอก
ใช่แล้ว หรือตาย turn นี้กันนะ
ไล่พี่นายเลยจ่าย2 เจมครับผมไล่นายนุกจะได้กุย1ใบจากสำรับขึ้นมือ
โอเคครับผม เต็มไปหมดเลยอะ
นุกอาจจะโดนหยุดการโจมตีได้เพราะฉะนั้นนุกแลก
แรกเลย
4 ตี 4เคาน์เตอร์ไม่ได้แล้วตายครับตายแล้วไปครับพี่นุกให้เลย1
ใช่แล้วไปครับผม
life
หนึ่ง life จริงๆเหรอ
2 life
สอง life เลยโห
3 life ไปเลย
สาม life เลยโห
วัดใจ
มีเตะไข่นะ
<laughs>
ได้เลยรับคำท้า
ครับผมเชิญเลยครับ
เข้า turn ผมจั่วการ์ดหนึ่งใบครับผม
ครับผม
แล้วก็จั่วจากเลือดอีก3ใบครับผม
ครับ
โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วผมใช้การ์ดเวทมนต์ครับผม
ครับ
เอาหนีเตะไข่แล้วกัน
ครับ
I need medic ครับผมไอ้สุ่มฮิวหนึ่งใบครับผม
ครับผม ครับโอเคได้เลย
ปั๊มไปครับผมที่เหลือก็หงายหนึ่งใบ
ครับ
เสร็จแล้วผม4 gem ครับผม
ครับ
นายนิรบาลปัดลูกครับผม4 gem เรียกคนนี้มาครับผม
ครับ อู้
บุญลือวีรบุรุษเปรตครับผม
ครับ
บอกว่าเมื่อจุดติดครับผมหงาย life ของเรา1ใบ
ครับ
การ์ดใบนี้ก็จะบวกตามจำนวน life ของสองฝ่ายที่หงายอยู่
ครับ
ใบละ1ครับผม
ครับ
นี่ผมก็
หงายแล้วยืน
วุบ
power 5
ใช่แล้วเพราะเมื่อกี้ถ้าผมไม่ I need medic ก็คือ
ตาย
ไปหวันครับไปหวัน
<laughs> ไปหวัน
โอ้ ผมยังแค้นคุณนายอยู่ผมตีคุณนายซ้ำเข้าไปเลย
ตาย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 
<laughs> ผ่านแล้วครับ
ก็เดินมือ2ตัว1ให้เป็น3ครับ
5นะต้องบูตตีมานะ
ใช่แต่ว่า
ตาย
ต้องจ่ายฮอนครับผม ไล่กุยจะได้ฮอนขึ้นมือ
คุณนายหมดแล้ว
หมดแล้ว
<laughs> ตีแต่คุณนาย
เล่นทางนี้ดีกว่าอ่ะจ่าย2ขอโทษครับขอโทษ
เกือบไปแล้วเกือบโดนเตะไข่
เกือบโดนเตะค่ายเราไม่เตะค่ายเราตีใส่หน้าเลย
แย่แล้ว
แย่แล้วแย่แล้ว
แย่แล้วแย่แล้ว
ไม่จบแล้วปะ
ใช่ เกมแรกน่าจะตุย
น่าจะตุยอ่ะงั้นมันก็จะเป็นแบบนี้ครับผมสามัคคีครับผมพลัง3ส่งพลัง3มาตีตุย6เข้า5
นี่นะ
โอ้ยได้แค่ฆ่าเฉยๆตีทิ้งตีทิ้ง
ยัง
6แล้วผ่าน turn
มีอีก ยังมีอีก
ยังมีอีก turn ยังมีอีก turn พี่เอตับของพี่ก่อน
เขาเธอผมจั่วการ์ดหนึ่งใบ โอ้โห โอ้โห
ยังไงก็ไปอยู่เลยไม้เตะไข่เมื่อกี้
น่าจะไปอยู่แล้วจังหวัดนี้ อันเนนเมดิกเอาอีกแล้ว
อย่า อีกแล้ว ทำไมมันฮิวทุกเดินเลยวะ โอเคเมื่อไหร่จะไปถึงเนี่ย
แต่ว่า
ผ่าน
ผ่าน
เข้า turn จั่วให้มือเป็น3ครับไอ้แน่หัวตั้งหัวตั้ง
บ๊ายบายบ๊ายบายโอ้โห
บ๊ายบายนี่แน่ ตี life ตี life ตี
ครับครับ
life ครับตี life ครับโอเค life หมดพี่นุกชนะเกมแรกเย่
เกมแรกมือหูมือผมมือแรก เก็บไปแล้วยังมาอีกตึมเลยเนี่ยใช่อนาคต
ผมพี่นุกไม่มีเลยนะ ไม่มีเคาน์เตอร์เลย
เกมไปเกมที่สองกันเลยดีกว่า
ไป
ว่องไวเกิน
ไปพี่เอสเลือกเลย
ขอเริ่มก่อนแล้วกัน
พี่เอสเลือกเริ่มก่อนได้เลย
จะได้ทำแบบเมื่อกี้บ้าง
ครับ
ผมจั่ว5 ใบครับผม
5 ใบครับผม
รีโมทหาความเจริญซะเลย
นี่ลูกคีบเลย
มือนี้มันก็น่าสนใจอยู่นะแต่ผมเปลี่ยนสักใบ หนึ่งแล้วกันครับ
ครับ
จั่วหนึ่งชอบแป๊บอุ้ย
ครับ
ได้แล้ว เข้า turn ผมเลยนะผมเริ่มก่อน
ได้เลยครับ
จั่วการ์ดหนึ่งใบครับผม
ครับผม
ไปเลยครับผมสุดยอดการ์ดความเจริญแบบ promo
เชิญครับ
สามารถมาร่วมแข่งขันได้นะครับได้ทุกคน
<laughs>
ปุ๊บจั่วสองเข้าไปให้
ครับ
แล้วจากนั้นผมใช้อันนี้เลยแล้วกันโอ้โห gem มันน้อยเหลือเกินนะเนี่ยอ่ะผมทิ้งคนรวยครับ
ครับโอ้โห
4 gem กันไปเลย ลง นี่ครับผมเทวดาแบงค์ตัวเดิมคนเดิมของผม
พี่ลูกส่งอุบัติเหตุไปก่อน
เอางั้นเลยผมอุตส่าห์จะกันสักดึงแดม แล้วก็ไปกันง่ายได้ไปกันง่ายเลยด้วยนะ
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาครับผมเขาเดินจั่วครับ
ผ่านเลยละ ผ่านละ โอ้เสียใจ
นุกจ่าย2ครับผม ไล่กุยเอ้ยไล่ฮอนได้กุย
สีเลือดเลยไหม
ไล่ฮอนได้
อย่ารับปากสิ
กุย <laughs> อะไรนะ
อ๋อมันได้กุยเนาะ
ได้กุยได้กุยได้กุย อ่ะนุกจ่าย3ครับผมเอาลิกกี้
โอ้โห
มาพี่นุกจะสามารถเก็บไล่ลิกกี้เข้ามาครับจุติสามารถเก็บกุยฮอนในรวมกันสูงสุด3ใบเอากลับเข้ากองได้อ่ะพี่นุกเก็บ1ใบ
แล้วก็ได้จวนหนึ่ง
เอาเข้ากอง ใช่หลังจากนั้นได้จั่วหนึ่ง เข้า turn ตัวหนึ่งจุ้ยเอ้ยตัวเอฟเฟกต์ตัวหนึ่งโอ้โหอะไรเนี่ย
ใช่อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
ถ้างั้นพี่นุกก็ล่อเป้าเลยแล้วกันอ่ะจ่าย2อ่ะไล่ซันนี่ครับผม
โอ้โหตัวนี้แรงเกิน
ไล่แลนด์เมจิก
ทำไมมันโหดขนาดนี้
ไปเลยลิกกี้เพื่อนรักตี2
ไอ้จึ๊ก ไม่นะพ่อ เอ๊ะ
อีรอใจรอใจ
เอ๊ะเอ๊ะ เอ้ยยังไงดีอีกสักใบไหม
อ่ะอีกสักไลฟ์อีกสักไลฟ์
ไอ้อะไรโอเค
อีกสักไลฟ์โอเค
ไม่นะลูก
ผ่านครับ
เข้าเถิมจั่วการ์ด1ใบครับผมแล้วก็จั่วจากเลือดอีก2ใบ
ครับ
ฟับมือสวนสินะมือสวนสินะคนนี้เท่าไหร่เนี่ยครับเนี่ย
คนนี้ยืน3ครับ
โอ้โหเป็นคนด้วย
เป็นคน <laughs> ใช่ใช่ซันนี่เป็นคน
4 gem ครับผม
ครับ
นายนิยานปฏิรูปครับผม
ครับ
ลงคนนี้มาเลยครับผม
โอ้โห
ปื๊ดเด็กไททัน
<laughs>
การ์ดใบนี้ power จะบวกตาม life ที่หงายอยู่ของผมครับใบละ2ซึ่งตอนนี้ก็คือ 4แล้วจากนั้นผม
ยืน 4
เป็นอย่างนี้ละกันทิ้งนี่ครับผมกัญญาแม่บุญลือกับลูกแม่สีนวลครับผม
ครับ ได้ครับ
เป็น4 gem ครับผมลงนี
โอ้้โห
บึ้มบึ้ม2ตัวเลยครับผม
บึมบึม
และความสามารถของเจ้าใบนี้ครับผมกัญญาแม่บุญลือครับผมถ้าเขาคนนี้ถูกใช้เป็นคอร์สในการไล่
ครับ
อวตารติดไทเด็กไททัน
<laughs> โอเคเอาตาติดท้ายเด็กไททัน
จะได้จั่วการ์ด1ใบและทิ้ง1 ใบครับผม
อ๋อ อ่าจุ
เขาได้จั่วหนึ่ง
ไม่ใช่เข้า turn <laughs> เอฟเฟกต์เหมือนติดเหมือนพี่นุกเลย
เอฟเฟกต์จั่วหนึ่ง
เอฟเฟกต์ตัวหนึ่งทิ้งหนึ่งโอเค
<laughs> เอาให้คนนี้ลุกลามไปก่อนคนนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน
โอเค
จากนั้นผมจะโจมตีเลยครับผมตอนนี้4หมดเลย
ครับ
คนนี้ต้องไปก่อนอยู่แล้วครับ
ต้องตีคนนี้ก่อน
คุณซันนี่ก่อน
ไป ครับ
หลังจากนั้นผมก็ตีคุณนายต่อตามมาตีเธอนี่
ได้เลยครับ
<laughs> แล้วก็ผ่านเธอเลยครับ
ได้เลยครับผมมือพี่นุก0ใบครับจั่วให้มือเป็น3จั่ว3ใบเลยชึบชึบชึบทางนู้นยืน4
ใส่ไข่ให้ผมไหมถ้าเตะไข่ปุ๊บ6เลยนะ
3ไล่ฮอนครับผม
ครับผม
ฮอนได้นายพี่นายครับ
โอ้
นุกก็เลยสามัคคีครับผมฮอน ยืน3สามัคคีให้นิกกี้ยืนที่ยืนอยู่2เป็น5แล้วก็โจมตีใส่4 power ของปื๊ด
เฮ้ย
เฮ้ยชึบฟึบไม่ตายพี่นุกขอใบหนึ่งสิ เอ้ยครับผม
โหดจริงโหดจริง
แล้วก็ผ่านเลยครับ
เข้าเลยผมจั่วการ์ดครับผม ได้ไปแบบนี้มาว่าเล่นเลยแล้วกัน
ครับ
4 gem ครับผม
ครับ
ลงเป็น40ดีกรีครับผมคราวนี้ใหญ่แท้ใหญ่แท้
ไว ใหญ่จริง หมดบอร์ด
ไล่หมดบอร์ดอ่ะผมตีเลยครับผม40ดีกรีตีไปครับผมให้พี่นุกเลือกเป้าหมายในการโจมตีครับ
ครับ เป็นลูกตีโดลิกลี่ชุบ
อุ้ยแล้วก็เด็กเปรตอุ้ยเด็กไททันขอโทษครับโจมตีใส่คุณฮอนครับผม
ครับผมฮอนก็ลงนรกไป
ผ่านแล้วครับมือหนึ่งใบอุ้ยกระแสมาทางนี้แล้ว
ครับผมมือหนึ่งใบจั่ว2ใบ
กระแสมาทางนี้แล้วหรือเปล่า
พี่นุกนี่ความเจริญ
โอ้ยไม่นะอย่าเพิ่งจั่วเยอะเชิญเลยเชิญเลย
จั่วได้นะจั่ว 2ชึบชึบหลังจากไล่ความเจริญพี่นุกจ่าย
นี่สักหน่อยไหม
4 gem ครับผม
อุ้ย
เมียพระอิศวร
โหดเกินช็อตนี้
ว้าจั่ว3ครับจึกจึก จึก ชึบชึบชึบโอ้โหยังเก่ง
อยากจะร้องไห้
เอาละครับตอนนี้มี5ฝั่งนู้นยืน4น่าจะน็อกได้ 1ตัว
4กับ 6 เฮ้ย
ไปลาย2ครับผมต้องไล่คนนี้ต้องไล่กุยครับผม
ครับผม
แล้วจะได้ฮอนออกมาหลังจากนั้น
แย่แล้วแย่แล้ว
จ่าย2นายไล่ฮอนครับผม
โอ้โห
จะได้นายออกมาเฮ้ยโทษครับได้นายออกมา แล้วเราก็
โอ้โห
3 2 6 3 6 3 6
โอ้โห โอ้
เทวดาตัวเปิดครับผมเราให้ตัวตายตัวแทน
โอ้เราตายเองหมดเลยหรือเปล่าเนี่ย
เราเริ่มจากเอาฮอนกันฮอนสามัคคีเทวดาตัวเปิดครับผมเป็น6ตีตายคู่
อุ้ยหลายคู่โอเคครับผม
โอเค ตายคู่ไปครับผมเปลี่ยนเคาน์เตอร์พี่ดุ๊กหรือเปล่า5ตี4ครับ
ไปกันง่ายๆอย่างนี้แหละ
เอาเปลี่ยน1 life 1 life
หนึ่ง life เหรอ
แล้วก็ผ่าน turn ครับ
เข้า turn ผม จั่วให้มือเป็น3กันครับจั่ว 2แล้วก็จั่วจากเลือดอีก1ใบครับผม 14ใบ
ครับ ครับผม พี่นุกเริ่มเหนื่อยแล้วแรงเริ่มหมด
ตัวเบลเลอร์เลยอ่ะยังไงดีเนี่ย นายนิรยาบาลปฏิรูปครับผม
ได้ครับ
ลงบุญลือมาครับผมบุญลือมาเจ็บหนึ่ง
อุ้ย แล้วบุญลือยืนตาม
เริ่มตามเลือดที่หงายอยู่ครับผม
ใบละ2ครับ
ใบละ1ครับผมเพราะมันสองฝ่ายอันนี้ผมก็เลยเป็น4ครับผม
ใบละ 1อ๋อทั้งสองฝ่าย ยืน 4โอเคครับ
ผมก็2เจมครับผมลง
ครับผม
ลูกแม่สีนวลครับผม
<laughs> มง
ขอแบบนิดๆหน่อยๆแล้วกัน
โอเค
ตอนนี้4อยู่
โอเค
ตีคุณฮอนแล้วกันครับผม
ตีคุณฮอนครับผมนวลมันหมดเอ้ยลงเอาทิ้งไป
อันนี้ไม่หม่งแล้วกันรอพี่ตีใส่ <laughs> ผ่านแล้วครับ
<laughs> โอเคครับผมพี่นุกมือ2ใบตัวอีก1ครับ
มือศูนย์ครับอย่าเตะไข่ตอนนี้นะครับ
อุ้ย
วิอย่าเตะไข่ตอนนี้นะครับ
มือ0
มือศูนย์เลื่อนเหลือ1ครับ
เลือดเหลือ1เหรอครับ
อย่าเตะไข่กันตอนนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับถ้างั้นพี่นุกก็ตัวนี้ยืน4ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับผม
คนนี้มี power 5พี่นุกไล่เมจิกครับผมร้อนมากก็เปิดหน้าต่างฟ้ายกขึ้นมือครับผม
ถ้างั้นเตะไข่ผมเลยดีกว่า
<laughs> แม่สีนวลขึ้นมือครับผม
ถ้าพี่จะทำอย่างนี้เตะไข่ผมเลยดีกว่า
ร้อนมากก็เปิดหน้าต่างสีฟ้าบอกว่าเลือกอวตารฝ่ายอีกฝ่ายตรงข้าม1ใบครับให้เอาขึ้นมือครับผมหลังจากนั้นก็เปิดฉากต่อสู้เมียไพศวรครับโจมตีใส่บุญลือบุญลือ power 4เมียไพศวร power 5โจมตี เข้าไลฟ์
2-0อย่างรวดเร็ว เรายืนใหญ่ไปก็เท่านั้นเพราะเขามีความสามัคคี
แต่เมื่อกี้คือพลังครับท่านผู้ชม
โอ้โห
ตัวขึ้นมาพี่นุ้ยยังเอ๊ะถ้าไม่เขาไม่ฮิวไว้แล้วก็
เตะไข่ผมซะจังดีกว่า
เหมือนรู้อะ
อ๋อ โอเคครับก็
ครับ
เด็กเป็ดก็จะประมาณนี้แหละครับเห็นอะไรบ้างหรือเปล่าผมไม่รู้
ยังไม่เห็นเลย ยังไม่เห็นเลย
เด็กมันค่อนข้างที่จะแบบ
จริงๆแล้วอะถ้าเกิดเขาไล่ใหญ่มาแล้วไล่ตีได้อะครับมันก็จะกลายเป็น่ว่ายิ่งไลฟ์ทั้งสองฝั่งเยอะมันจะยิ่งเท
มันเสี่ยงไปหน่อยนะในความรู้สึกผมอะ ใช ครับผม
ในช่วงต้นเกมเขาอาจจะช้าหน่อยแต่ว่าช่วงท้ายเกมอ่ะเราจะสู้เขายากมาก
ว่ารู้สึกว่ามัน deck มันค่อนข้างเสี่ยงไปด้วยแหละครับเพราะว่าเราต้องมีเลือดก่อนใช่มันก็เลยมีเสี่ยงๆนิดหน่อยก็
ต้องเปิดไลฟ์ตัวเอง ใช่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  ใช่ครับ
หวังว่าในอนาคตบล็อกต่อถัดไปจะมีของมาเสริมพลังมันให้มันเก่งขึ้นมากกว่านี้นะ
ใช่จริงๆอาจจะรอของ common บางอย่างที่มันเหมาะกับ deck
ใช่ครับผมมาทำให้มันเล่นได้ง่ายขึ้น
นะครับผม ใช่ครับ
อาจจะเป็นแบบที่แบบเปิดลงมาเปิดไว้ก่อนแล้วก็จบ turn ปิดอะไรอย่างนี้
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ให้มันตีแรงหน่อยอะไรประมาณนี้ครับผม
ใช่ครับผม
ก็ประมาณนี้ครับกับ concept deck เด็กไททันของเรา
โอเคครับ
หลุดไปหลายปีแล้ว
หลุดไปหลายรอบแล้วแต่ไม่เป็นไรครับผมให้ YouTube เป็นคนจัดการคิดให้ ว่ามันจะเหลืองหรือเปล่า
โอ้ยแต่ว่าคลิปรถถังเราไม่เหลืองอันนี้ก็น่าจะรอดนะครับ
ครับ ไม่รู้ครับผมก็ติดคำหยาบคายมากมายก็ ไม่รู้เหมือนกันโอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับผมกับ Battle of Talingchan ครับผมใครอยากได้ promo ที่แจกในเดือนนี้อย่างเจ้าความเจริญที่เป็นดอกกิฟนะได้ทุกคนนะครับผม
สุดยอด ครับผมเนี่ยซูมหน้ามาเลยครับเนี่ย
แล้วก็คือมาจอยกันได้ครับการ common ที่ต้องใช้นะครับผม
ใช่ครับผม
เป็น promo ประจำเดือนพฤษภาคมนี้ติดตามหน้าเพจของร้านได้เลยนะครับ
ครับผม ครับผม
ครับผมและวันนี้พี่นุชกับพี่เอสลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย ดูคลิปจบแล้วนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยใครอยากเริ่มเล่นการ์ดมาหาพวกเราได้เลยที่ The Hub Zeer rangsit ชั้น 2 นะครับผมอย่าลืมดูวิดีโอเก่าๆของพวกเราก็ได้นะอยากได้ decklist อะไรไปดูได้เลย